เหลืออีกครับ อีกเส้นหนึ่งครับ
องค์นี้องค์นี้ฟุกมาองค์นี้ฟุก
เส้นสุดท้ายครับ
องค์นี้ฟุกมา
ขออนุญาต
หลวงพ่อน้อยฟุกมา ซื้อได้ที่สนามพญาไม้
โอ้พ่อน้อยกะลาแกะศีรษะทอง ฟุกยังไงครับองค์นี้ ฟุกยังไงครับ
เช่าได้หลักหมื่นนะครับ เช่าได้หลัก
กี่ปีแล้วครับ
หลายปีนะองค์นี้หลายปีแล้ว
เออ โอ้โห มีแยกพิมพ์แยกอะไรไหมครับ
แยกเยอะแยกเยอะต้องต้อง
แล้วแล้วนี่เป็นพิมพ์อะไรครับ
ก็พิมพ์นิยมแหละพิมพ์หน้านิยมแต่แต่ว่า พวกนี้มันมีมันมีช่างหลายคน
ครับ
เราดูเบสิกได้ดูดูลายมือได้ดูอะไรเราก็ดูเป็นกะลา
ครับ
แต่ว่าเล่นยากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย
อืม
ถ้าศึกษาจริงก็ผมว่าจะเป็นง่าย
ครับ
องค์นี้จะว่าองค์นี้เนื้อมันจัดแล้วก็เป็นพระที่ดูง่าย ผมก็เลยเช่าแต่บางองค์ดูยากๆผมก็ให้เพื่อนช่วยดู
เออเออ
เพราะว่าเครื่องรางมันบางอย่างเล่นยาก
อืม
แต่เพื่อนผมเก่งๆเยอะส่งรูปไปก็ฟันธงได้เลย
ครับ
บางองค์แบบตีหลายๆแสนเราก็ต้องให้เรียกตัวช่วยนิดนึง
อืม
เพราะบางอย่างเราดูได้เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะใช่ป่ะแล้วหน้างานห้าแสนเจ็ดแสนนี่ใช่ป่ะ
แต่องค์นี้สวยจริงๆ
สวยครับสวยเลย
สวยจริงสวยสวย สวยมาก
สวยเลยครับ
ถ้าเรื่องของกะลาแกะก็ต้องศีรษะทองเบอร์หนึ่งแล้วครับ
ได้
ใช่ไหมฮะ
คุณโอมเก่งคุณโอมโนโลโก้เก่ง
ฮะคุณอมโนโลโก้ครับครับ
มนมนเชื่อคาดเก่ง
อ่า
บางทีปอมท่าพระจันทร์เก่ง
ครับ